สวัสดีครับวันนี้ Ep.2 นะครับนี่เราถึงเวลาทำงานอีกแล้วนะครับ นี่เราจะมาตอกมันอีกแล้วนะครับผม เรามาดูกัน นี่นะครับช่างหมันมืออาชีพนะครับ ต่อให้ดูหน่อย เฮ้ยช่างหมันอาชีพนะครับ นี่เป็นไง เฮ้ยเขาตอกแนว ใส่เชือกใส่เชือก ใส่เชือกตอกโชว์หน่อย นี่ครับช่างหมันมืออาชีพ
ไม่ต้องใส่แล้ว
ก่อนจะน้องนะครับ นี่ถ้าเน้นๆก็ย้ำได้นะครับถ้าไม่เน้นก็เราก็ใส่เชือกตอก นี่นะครับนี่ที่ตอกมัน นี่ครับเชือกเข้าแนวนะครับ เฮ้ยไง
เอาเลย
นี่ครับช่างมืออาชีพนะครับผม ตอกเสร็จแล้วก็ป้ายกาวนะครับผม
พี่ครับพี่ครับผมไม่ใช่ช่างไม้ครับ เป็นช่างมันครับ
นี่ครับต้องเสริมตะปูนะครับ นี่ครับเสริมตะปู นี่ครับเขาเจาะสว่านแล้วเสริมตะปูนะครับ นี่ไม่ใช่ช่างไม้นะครับช่างมัน นี่นะครับแนวที่ตะปูขาดพวกนี้ครับ นี่ครับเขาเจาะ ได้ตอกตะปูเข้าไปครับ นี่ครับเขาต้องเจาะหมดนะครับเดี๋ยวเขาเสริมตะปูครับให้มันแข็งแรงจะได้ตอกมันนะครับผม นี่นะครับผมนี่ช่าง นี่ครับตอกเข้าไปตอกเข้าไป ตะปู3 นิ้วครับ ตอกเข้าไปให้แข็งแรง นี่รูที่เมื่อกี้เราเจาะไว้แล้วเราก็ตะปูครับ ได้แข็งแรงจะได้ตอกมันนะครับ ได้ไม้จะได้ไม่หลุดนะครับ นี่นะครับช่างเขาตอกครับ นี่ครับเสริมพอเสริมเสร็จแล้ว ก็ ตอกมันครับ นี่ครับสีเทาครับสีเทาที่เราใช้ทาดาดฟ้าครับ ตอกเสร็จแล้วป้ายกาวเสร็จแล้วก็ทาสีครับนี่สีเทานะครับ นี่ครับปองสีเทา สีเก่านะครับ นี่นะครับ นี่คือยี่ห้อดอกกาวครับที่เราใช้นะครับผม ที่เราใช้นะครับ นี่นะครับ นี่กระป๋องกาวนะครับ เราใช้ AB ครับต้องผสมกันนะครับเขาเรียกว่าชุดหนึ่งครับ นี่ฝามันผิดนะครับเนี่ยก็ สีน้ำเงินสีเขียวนะครับต้องผสมกันจะได้แข็งนะครับ กาวที่เราใช้นะครับ กระป๋องนี่ ชุดหนึ่งนี่น่าจะ1,000 กว่านะครับใช้ดีนะครับ นี่นะครับเรือที่เราทำ นี่นะครับเรือเหล็กลำใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่เลยครับเนี่ยทาสีเสร็จแล้วครับ โอ้ นะครับดูข้างๆนะครับ นี่นะครับของจังหวัดระนองนะครับผม แพเนี่ยนี่แพครับเรือ ดูครับวิว สวยงามนะครับ ตอนนี้นะครับทาสีเสร็จแล้วนะครับข้างนี้ข้างหนึ่ง นี่ครับทาสีจะได้ประมาณนี้ครับสีเทา สีเทาสีธรรมดานะครับไม่ใช่สีเหล็กนะครับผม นี่ครับสีเทา ตอกเสร็จแล้วก็ปิดกาวเสร็จแล้วก็ทาสีเทาไว้นะครับ เรือเหล็ก ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยนะครับ LOSO TV ช่องใหม่ของผมนะครับ เพิ่งทำ YouTube นะครับทำไม่เก่งนะครับกดไลค์ให้หน่อยกำลังใจให้หน่อยนะครับผม สวัสดีครับ เจอกัน EP ใหม่สวัสดีครับ